ในช่วง สิบสี่ เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมนะคะ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ของชาวกรกฎเป็นมหาอุดนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์รายได้ของชาวกรกฎนะคะ เมื่อมีกำลังสูงกำลังแรงนะคะ ส่งผลดีเรื่องใดบ้างสำหรับชาวกรกฎไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ผู้ที่ลัคนาราศีกรกฎฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Hora59 ไว้ได้เลยนะคะ ดาวอาทิตย์ของชาวกรกฎนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะก็คือความหมายเรื่องเงิน เรื่องทองผลประโยชน์รายได้นะคะ ในรอบปีก็จะมีจังหวะช่วง สิบสี่ เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ดาวการเงินจะมีกำลังสูงนะคะ มีกำลังแรงในรอบปีนะคะ ส่งผลเรื่องรายได้การเงินนะมาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับงานนั่นเองนะคะ ชาวกรกฎมีลาภผลเกี่ยวเนื่องจากเรื่องเงินทองผลประโยชน์นะ เกี่ยวเนื่องจากเรื่องของการงานความรับผิดชอบที่ทำอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ส่งผลดีกับเรื่องไอเดียความคิดอะไรที่แปลกใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์นะคะ เรื่องของการทดลองทำหรือมีโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ส่งผลดีในเรื่องการได้เงินได้ทองนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะไปอยู่ในเรือนของดาวอังคารนะ ซึ่งนัยยะหนึ่งก็คือเรื่องงานนะคะ อีกนัยยะหนึ่งก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนได้ ดังนั้นชาวกรกฎมีแนวโน้มมีโชคลาภจากเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนมีความเฮงความปังเกิดขึ้นนะ ทั้งในเรื่องลาภผลและในเรื่องการงานนะคะ สำหรับในหลังวันที่ สิบเก้า เมษายนไปนะคะ ดาวพฤหัสก็จะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนกัมมะเช่นเดียวกันนะคะ มาเป็นคู่มิตรกับดาวการเงินของชาวกรกฎนะคะ ส่งผลหลัง สิบเก้า เมษายนก็โดดเด่นต่อเนื่องนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ได้รับโอกาสจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มาส่งเสริมนะคะ เรื่องของความเหน็ดเหนื่อยความขยันขันแข็งที่ผ่านมานะ ส่งผลเป็นเรื่องเงินทอง ก่อเกิดเป็นเรื่องเงินเดือนเพิ่มนะคะ หรือรายได้พิเศษรายได้เสริมเกิดขึ้นนะคะ การงานการสร้างสรรค์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่ององค์ความรู้ต่างๆนะ เรื่องการศึกษาเรียนต่อเรื่องงานในหน่วยงานองค์กรราชการรวมไปถึงนะคะ งานประเภทให้ข้อมูลข่าวสารอบรมสัมมนาส่งผลดี ชาวกรกฎนะคะ ถือว่าเป็นจุดจังหวะเริ่มต้นในเรื่องของเงินทองไหลมาเทมานะคะ ในช่วงหลังสงกรานต์นี้เป็นต้นไปนะคะ เป็นช่วงที่หยิบจับทำงานอะไรนะคะ ก็มักจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าช่วงปีที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้เรื่องของเงินทองเรื่องของลาภผลก็โดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะ จังหวะหลังสงกรานต์นี้นะยิ่งขยันยิ่งได้นะคะ ยิ่งมีไอเดียบรรเจิดยิ่งอยากริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ถือเป็นจังหวะดีสำหรับชาวกรกฎสำหรับท่านที่อยู่ในสายงานการแข่งขันสูงนะ หรือผลิตภัณฑ์สินค้าที่ทำนะคะ คู่แข่งศัตรูเยอะนะ ช่วงปีนี้นะคะ ถือว่าเรื่องของคู่แข่งศัตรูนะ มาเป็นราชาโชคนะคะ คู่แข่งแพ้ภัยนะคะ เรื่องของการต่อสู้แข่งขันแย่งชิงประมูลคัดเลือกต่างๆนะ ชาวกรกฎถือว่าเป็นจุดที่มีโชคมีชัยได้ง่ายกว่าในปีที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวคู่ศัตรูนะก็อยู่ในเรือนการงานด้วยนะคะ เป็นคู่ศัตรูเรื่องของการสื่อสารนะ ดังนั้นชาวกรกฎที่ ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลข่าวสาร การพูดอ่านเขียนนะคะ ต้องระมัดระวังความผิดพลาดนะคะ การพูดจาสื่อสารต่างๆนะมีความสะดุดติดขัดได้เนื่องจากอุปกรณ์สื่อสารบ้างนะคะ เนื่องจากเรื่องของการเข้าใจผิดนะสิ่งเหล่านี้ก็ปะปนอยู่ในเรื่องงานของชาวกรกฎนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนค้าขายอาจประสบปัญหาเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของลูกค้านะคะ เช่นการเสียคะแนนนะหรือการรีวิวที่ไม่ค่อยเป็นธรรมนะคะ การล่าช้าในเรื่องผลประโยชน์รายได้นะจากเรื่องของการขนส่งการตีกลับการส่งช้านะผิดนัดหมายต่างๆนะคะ ก็อาจปะปนเกิดขึ้นในเรื่องงานนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ต้องใจเย็นๆนะเนื่องจากมีบททดสอบเรื่องการงานเรื่องความอดทนเข้ามานะคะ ขออวยพรให้ชาวกรกฎทุกท่านนะคะ ในจังหวะที่ดาวการเงินมีกำลังสูงสุดในรอบปีนะคะเฮงๆปังๆเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ มีเงินไหลเข้าจากทุกทิศทุกทางนะคะ รวมทั้งหลังสงกรานต์นะจะเป็นจุดที่ชาวกรกฎโดดเด่นมากๆเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะ กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ